กล้วย กล้วยหอมทองท่านผู้ชม หอมทองหรือหอมเขียวไม่แน่ใจมันกำลัง โอ้ เนี่ยมะละกอก็สวยงามทีเดียว โอ้โห มะละกอล้วนๆเลย กล้วยก็สวยงามทีเดียวหวี อ๋อ ของบ้านคุณแสงเดือนนะครับ มีพร้อมสับเลย ดูสิ มะละกองามงาม ส่วนข้างเคียงก็ กล้วย ออกเครือเยอะแยะเลย สวยงามทีเดียว
อาจจะบอกว่าพอไปสาวปุ๊บอันนี้เราคำนวณแต่อันเนี้ยไม่ผู้แม่แม่อาจจะไม่ได้คำนวณ
สวยจริงๆ
อันนี้ติดคำพูดที่ที่สุมนตรีไปก็เลยไปนั่งคำนวณใช่ในทางวิชาการ
ออกเครือนะดูสิ เครือนั้นอะ
สาวไหมอ่ะพี่จะได้ประมาณเจ็ดเท่า ไอ้สี่เท่า
งามงาม
ว่าได้กำไรนะคะสี่เท่าถ้าแต่ถ้าพี่ไม่ได้ซื้อ
ดูสิ กล้วยสีม่วงก็มีแล้วก็ออกเครือเป็นแถบๆเลยนั่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ ดก แทบทุกต้นท่านผู้ชมเครือออกน่ะ อันนี้เป็นบ้านของเครือญาติพี่น้อง ของเขาเองแสดงว่าดินแถวนี้อุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งทีเดียวดูสิ สภาพแวดล้อมนะ ออกเครือทุกต้นเลยท่านผู้ชม มองเห็นมันนั่นน่ะ เครืองามงาม เครือนี้ก็สวยดีทีเดียว นี่คือบริเวณ รอบบ้านนะครับเนี่ยผักตัวนี้นะกินกับผัดไทยอร่อยมากเลย กุ้ยช่ายนะครับ
อ่ะประเด็นที่ผู้ใหญ่เนาะว่าถ้าเราผลิต รังไหมขายรังไหมมันจะได้สองร้อยแต่ว่าอีกสี่เท่า ถูกไหมครับ สี่เท่าจากเทียบกับลำไหม
เส้นไหม
แต่ว่าถ้าเราแปลงร่างให้เป็นผ้าไหมมันจะได้อีกสามสิบห้าเท่า โอเคอันนี้คือประเด็นทีนี้ประเด็นเนี่ยเราอาจจะต้องบริหารจัดการว่า เส้นไหมตัวไหนมันจะไปเป็นผ้าไหมเส้นไหมตัวไหนจะเป็นไอ้รังไหมตัวไหนจะเป็นรังไหมเป็นเงินนะครับ รังไหมตัวไหนมันจะเป็นเส้นไหมมันก็บริหารจัดการได้เพราะว่าเพราะมันเป็นรังไหมเนี่ยมันใช้เวลาน้อยสุดสุกปั๊บขายได้เลยสองร้อย เห็นไหมครับ มันคือเงินที่หมุนครับหมุนอยู่ในในตัวครอบครัวเรา
ถ้าพี่เสียดายพี่ก็สาวไว้แล้วก็เก็บใส่ตู้เซฟไว้
จ้า
อันนี้ไม่มีใครมาบังคับพี่ให้ขายแต่มันก็คือสมบัติเนาะ
อย่างเรามีเส้นไหม
พอพอเราเลี้ยงได้เราไม่ไม่ห่วงแล้วไม่ต้องเก็บแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่
มันได้ทุกเดือน
ไม่ใช่ว่าเราไม่มีแล้วเราอยากทอผ้าแล้วเราต้องควักเงินตัวเองไปซื้อเจ๊ก ใช่ไหมล่ะเสียเงินตัวเอง
เมื่อวานคุยกับบ้านเติมครับ บ้านเติมเนี่ยเอาไว้แล้วเก็บไว้เป็นปี เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ไม่ทอ ไม่มีเงินเข้าบ้านเลยเห็นไหมอันนี้ก็เป็นการบริหารจัดการเรื่องการเงินอย่างหนึ่ง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอเขาร้อนเงินเขาก็เอาออกจากตู้เซฟมาเอง
ไม่ก็
อ๋อเหรอพูดความจริงเหรอโดนเหรอ
ค่ะ ถ้าจำเป็นเราก็ต้องขาย
ไม่ครับ
ไม่มีคนรวยที่ไหนไปเปิดตู้เซฟตัวเองเอาเงินออกมาหว่านเล่นหรอกเออ
มันสิ่งที่เรากำลังแลกเปลี่ยนมันคือการบริหารจัดการเรื่องเรื่องเงิน ครับ เพราะว่า
เขาเรียกว่าทางเลือก
ทำไมเราเราถึงวางแผนได้ เพราะว่าเขาเราผลิตเส้นไหมรังไหมที่มีที่มีปริมาณและคุณภาพที่ที่เหมาะสมแล้วเราจึงวางแผนได้ ครับ อันนี้คือประเด็นที่ที่เรามาแลกเปลี่ยนกันณวันนี้ครับ ดังนั้นผมผมคิดว่าประธานกลุ่มทั้งสองท่านน่ะอาจจะต้องมีเวทีบ่อยๆ ที่มานั่งปรับความรู้กันนะครับ
คุยกับ
หมายความว่าไม่ได้เป็นทางการแบบนี้หรอก ไปนั่งเหมือนแม่หงวนน่ะแม่หงวนแกก็จะปั่นจักรยานไปบ้านนู้นบ้านนี้บ้านนั้นเพื่อไปเติมวิธีคิด เห็นไหมอันนี้คือเวทีอย่างหนึ่งที่แลกเปลี่ยนกัน ในกลุ่มไลน์เนี่ย เราจะเห็นว่าเราจะแลกเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลาครับ พี่สมุนตรีพี่นิดเขาก็จะส่งอะไรไปโชว์แล้วก็อ่ะเห็นไหมทำให้เกิดแรงกระตุ้นว่าเฮ้ยฉันทำได้แล้วนะ หรือถ้ามีปัญหาอะไรเห็นไหมก็จะมีคนส่งถ่ายถ่ายถ่ายรูปนู่นนี่นั่นไปแล้วก็บอกแม่งวนว่ามันเป็นยังไงจะแก้แบบไหน อันนี้คือประโยชน์ของมัน
ไม่ มันมีอันนึงที่สุมนตรีถ่ายไอ้ที่เลี้ยงไหมไปแล้วแม่งวนบอกว่าไอ้ตัวนั้นน่ะเอาเก็บออกตัวตัวไหนวะเราดูมันมันอยู่ในกระด้งเป็นร้อยตัวน่ะตัวไหนวะให้เก็บตัวไหนออกตัวที่มันไม่ตื่นไม่ตัวที่มันนอนตัวไหนมันนอนวะ
อันนี้คือจะรู้กันใช่ไหมครับ
เปิด เปิดทางดูน่ะในไลน์ที่เขาส่งคุยกันน่ะเราก็ดูตามที่เขาคุยกันตัวไหนมันนอนวะมันก็ลุกทุกตัวเลยนะ
เหลืองๆเนาะเขายังไม่ตื่น
อันนี้แหละเราเราข้อดีคือเรามีคุณคือที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะคอยสอนเรา นี่คือประเด็นเนาะ แม่งวันนี้เก่งมากนะครับ ก็ก็ลองใช้ใช้ ความรู้ของท่านให้เป็นประโยชน์
สิ่งที่อาจารย์มโนดบอกอยู่เนี่ยมันคือทางเลือก แต่ไม่ได้บังคับว่าให้เลือกนะแล้วแต่เจ้าแล้วแต่ท่านทั้งหลายก็คือว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งก็คือว่าร้อนเงินก็ไปทางเลือกนี้ถ้าใครถ้าใครร้อนเงินก็รีบขายฝักเนาะเออเอาอันนี้มาก่อนแต่ถ้าใครไม่ร้อนเงินก็อ่ะสาวเก็บไว้ในตู้เซฟเออ
อาจารย์ไอ้ต้นมอนมันมีกี่พันธุ์สายพันธุ์
อ่ะโอเค
ตอนนี้เออพอดีเลย
มี อ่ะตอนนี้ที่ ที่เลี้ยงอยู่ไอ้ที่ปลูกอยู่เนี่ยที่แม่หงวนอาที่แม่หงวนจะเน้นเรื่อง สกลนคร
เพราะมันใบใหญ่
สกลนครใบใหญ่และหนา
หนา
ครับ
ได้เยอะ
บุรีรัมย์เนี่ยใบใหญ่แต่บาง ดังนั้น ดังนั้นเนี่ยหนึ่งต้นของของสกลนครเนี่ยก็จะได้ปริมาณใบที่เยอะกว่า แล้วก็จะเหมาะกับอีสานบ้านเราครับ ดังนั้นก็เลยแม่หงวนก็เลยจะไม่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 สนับสนุนไม่แนะนำอ่ะไม่แนะนำให้ให้บุรีรัมย์
ใบมันเล็ก
ใบมันเล็ก
พอพอปลูกปลูกก็เหมือนกันใช้น้ำเหมือนกันแต่ว่ามันได้เยอะกว่าเงินใบใหญ่
เพราะว่าใบ ใบห้าเนาะ เขาชอบใบกรอบกรอบ
อ่าอ่ะอันนี้ลงรายละเอียดลึกอีกอีกประเด็นหนึ่งแล้วนะ
ใบห้าเวลาพี่จับใบอ่ะมันจะกรอบเละ เนาะ
ใช่
จ้ะ
ปกติแล้วสมัยก่อนเขาเก็บตั้งแต่ยอดลงมา ทีนี้ก็จะอยู่แต่ใบใบใบแข็งๆหน่อยจ้ะ
เดี๋ยวอะไรนะวัยห้าหรือใบที่ห้า
อะไรนะมันไปข้างบนถ้าข้างบนอ่ะวัย
ไว้ห้า
ใบโตอะค่ะ
หนึ่ง วัยสองวัยสามวัยสี่วัยห้าใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ ใบห้าเขา
เออ
เก็บข้างบนลงมาเราเก็บข้างบนลงมาไว้หนึ่งไว้สองไว้
ชอบใบกรอบ
แต่ถ้าแต่ถ้าวัยหกนี่จมดินละ
สาม ข้างบนก็เอาสามใบบนเลยไว้ไว้แรกอะ
วัยหกนี่เดทตายละ
ยอดอะสามแล้วเราก็ตอน
จมดินละ ต
อ่าอันนี้อันนี้เป็นบุคลิกที่ดีครับ
ๆเตตรุยตรุยเองบะยัวเตตุกอย
ค่ะ
คราวนี้ถ้าอยากถ้าใครบอกว่าอยากปลูกหมอนใหม่อ่ะเอ้ยหมอนใหม่ ขอได้ไหม
ได้ค่ะจะตัดแล้วเดี๋ยว
ขอกิ่งหน่อยได้ไหม จะตัดอีกแล้วนี่ไปเอา
เดี๋ยวจะตัด
ไอ้
สกล
สกลอะไรแปดศูนย์
สกลแปดห้าค่ะ
แปดห้า
จ้ะ
อยู่บ้านใด
ก็คือเอามาเสียบบ้านโคกอำนวย
พัน สกลแปดห้าจะให้เปอร์เซ็นต์เส้นใยสูงเนาะ
เดี๋ยวถ้าพี่เขาตัดทิ้งไว้พี่ไปเอากระสอบไปขนเอาเลย
ค่ะ จ้ะ
อ่ะ
เขาตัดทิ้ง
ก็เดี๋ยวตัดเดือนไหนเดี๋ยวจะ
หนูเมื่อกี้หนูตัดแล้วแต่ว่าไม่ไม่ต้องเอาหรอกหนูตัดแล้ว
เดี๋ยวสกลแปดห้าจะให้เส้นใยสูงอะไรนะแม่พี่นิด
ค่ะ ค่ะ ที่สกลแปดห้านี้เขาจะให้เราได้เส้นเยอะ ค่ะกลัวไหมกิน
อ่าฟังก่อนครับฟังก่อน
กลัวไหมกินแล้วเขาบอกว่า จะให้เส้นใยสูงกว่าพันของบุรีรัมย์
ฟันเอาทิ้งไว้ไหนเดี๋ยวจะไปขนมาให้ชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะได้เดี๋ยวเดี๋ยวตัดเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มไลน์
ไม่เดี๋ยว
ถ้าตัดเดี๋ยวจะแจ้ง
หรือไม่ก็พี่แจ้ง
ของผมเจาะบาดาลไว้แล้ว
ใกล้แล้วแหละใกล้ตัดแล้ว
แต่ยังไม่รู้จะปลูกอะไร
เดี๋ยวจะแจ้ง
พี่พี่สุมนตรีตอนนั้นพี่ที่มันเริ่มที่เขามาตรวจอ่ะมันเริ่มขึ้นต้นขนาดเนี้ยกี่เดือนสี่เดือนหรือสามเดือนสี่เดือนถ้าน้ำถ้าน้ำถึงถ้ามีบาดาไอ้น้ำไอ้เนี่ยเจาะน้ำถึงอ่ะมันโตเร็ว
สี่เดือนค่ะ
น้ำถึงคือมันไม่ได้ลดทุกวันเนาะแต่ว่ามันลดแบบท่วมอ่ะ
ใช่ ค่ะ
น่ะคือเรายิง
หน้าร้อนเนาะ
น้ำ
จ้ะ
ขังไปเลยในร่อง
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยว วันวันนั้นใครไปไปเรียนด้วยใครไปเรียนตอนปลูกหมอนมีไหมในนี้
ไม่ได้ไปค่ะ
สองบ้านนี้ไม่ได้ไป ก็เดี๋ยวถ้าพี่จะปลูกพี่จะปลูกพี่จะลงเดี๋ยวบอกอีกทีก็ได้เดี๋ยวอาจารย์ไซพาพี่เข้ามา
ไม่พออาจารย์อาจารย์พูดแค่นี้ชาวบ้านเขาก็มองไว้แล้วว่าที่มันมีที่ข้างที่ไร่ที่นาที่อะไรก็มีที่ช่องว่างอยู่
ไม่ก็อันเนี้ยเราเอาแปลงหนึ่งเป็นสาธิตแล้วที่เหลือเขาอยากไปปลูกที่บ้านเขาก็ให้เขาใช้วิธีการเดียวกันแต่ว่าถ้าถ้าพร้อม
ปลูกเหมือนชาวบ้านอะไรเงี้ยนะ
ถ้าพร้อมที่จะปลูกตอนไหนให้บอก เนาะให้บอกแล้วก็เดี๋ยวจะเชิญพี่นิดกับพี่สุมนตรีมาช่วยตอนที่เทคนิคการการปลูกอะค่ะ จริงๆเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราปลูกเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทำยังไงปลูกให้มันได้ผลผลเร็วเหมือนเขาอย่างเงี้ยค่ะเออ
คือแม่หงวนเนี่ยเขาลงรายละเอียดทุกประเด็น เราสอนกันตั้งแต่ปลูกหม่อนให้ปลูกหม่อนปลูกยังไงจะทิ่มลงไปยังไงปลูกกว้างปลูกห่างเท่าไหร่แบบไหนแบบแบบท่อแบบไหลไหลลาดเราเราเติมวิธีคิดเหล่านี้ใหม่หมดเลยครับ
สรุปนี่คือจะต้องได้มาอีกรอบใช่ไหม
<laughs> นี่ไงสองท่านนี้
อ่ะสรุปเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาทำแปลงสาธิตอีกอีกรอบหนึ่งเนาะแปลงสาธิตตอนปลูกต้น
ไม่เป็นไรดูในไลน์ก็ได้ค่ะดูในไลน์
แล้วก็เดี๋ยวรอพี่ประมาณช่วงเดือนไหน
คอยดูก่อนค่ะอาจารย์เพราะว่าหน้าแล้งเราก็ไม่อยากตัดเนาะมันให้เส้นใยเยอะ
จ้า อันนี้แล้งเหรอ อันนี้หน้าฝน
หน้าฝน
น้ำฝนปลูกไม่ได้อาจารย์ของหนูเพิ่งตัดเนาะแต่หนูไม่แจ้งในกลุ่มเพราะว่าอะไรปลูกช่วงเนี้ยเปลือกเน่าแม่
อันนี้มันกดดันกันเอง
ใช่
หนูก็เลย
ฝน ฝนตกชุกปลูก
แต่หนูแต่งแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งหนูก็คอยไอ้ปลายฝนนี่แหละจ้าเว
ปลูกยาก
คือ
เวแชะเนี่ยมันเน่ามันเน่าเปลือก
เราปลูกยากค่ะหน้าฝน
ใช่ใช่หนูก็เลยไม่โพสต์ว่าใครจะเอาอะไรเงี้ยหนูตัดแล้วครึ่งสวนแต่ว่า
หน้าหนาวเหรอ แล้วจะให้เขาปลูกตอนไหนนี่ ไม่จะได้ได้มาด้วย
ตัด ปลูกต้นฝนก็ได้ค่ะ ต้นฝน
เอ้าต้นฝนอันนี้
ตอนส่งก็พฤษภา แต่ว่าของพี่ผู้ใหญ่เนี่ยมีน้ำอยู่ถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าจะจัดการน้ำก็ไม่ได้มีปัญหา
ถ้ามีถ้ามีน้ำปลาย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 กะว่า
หน้าหนาว
กลางกลางฤดูหนาวอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะประมาณพฤศจิกา
ปลายปลายตุลา
ค่ะประมาณ
เอางี้
พฤศจิกานั่นแหละ
พฤศจิกาก็ได้
ครับผมผมเสนออย่างนี้ครับพี่ผู้ใหญ่ว่าพี่ผู้ใหญ่จัดการเรื่องแปลงได้เลย
ถ้ามีน้ำพี่ถ้ามีน้ำ
ถ้าจะทำนะครับ เพราะว่าเครือข่ายของเราเนี่ยแม่หงวนเนี่ยเขามี สี่ร้อย ไร่ ซึ่งเขาตัดแต่งประจำ สี่ร้อย ไร่เนี่ยท่านจะเอากี่กี่กระสอบถุงปุ๋ยเนี่ยได้หมดเลยครับ แต่ว่าแต่ว่าอาจจะเสียค่าเสียค่าตัดนิดนึง เสียค่าส่งมาก็ได้แบบนี้ครับ ซึ่งไม่ไม่กี่บาท
เดี๋ยวเราไปค้นเอา
รถไปขนได้ยิ่งดีเลยครับ ก็ก็ไปที่ที่บัวลายได้เลย
ไม่ต้องไปขนไกลก็ได้นี่ขนบ้านโคกอำนวยนี่ก็ได้ขนนี่ก็ได้นี่สี
แต่ถ้าถ้าแบบนี้ก็ได้ครับ ครับ
ใกล้
ก็เป็นเครือข่ายกัน
โอ้แบ่งทางครอบครัวจ้ะ
แบ่งทางครอบครัว
แบ่งทางครอบครัวลูกหลานลูกเขยลูกสะใภ้เอาหมดแหละ
โอ้ช่วย
จ้ะ
ท่านก็จะเธอ
ก็ดีนะดีนะที่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาจะ
แก ทำไหมขายเนาะ แล้วรายได้อะ
ที่ชวนเนี่ยเพราะว่าเห็นแม่แม่อยู่บ้านเฉยไงนึกออกไหมคือแบบว่าถ้าเราไม่ทำแล้วไปไหน
ต้องต้องแบ่งเวลาค่ะ
จ้ะ
ต้องแบ่งเวลา
อาจารย์
แบ่งมาน้อง
อ่ะ ว่า
เดี๋ยวไปดูความเสียดายของประธานกลุ่มเก้าปลูกหม่อน ครับ เดี๋ยวเอากินทานข้าวเสร็จเดี๋ยวไปดูเขาตัดปลูก
ไม่เข้าใจไหมว่ามันมันเกี่ยวทั้งพันไหมพันหนอนไหมเนาะในการเลี้ยงที่จะได้ปริมาณกับเกี่ยวทั้งพันหม่อน อย่างเนี่ยเขาเก็บหม่อนของของสุรินทร์เนาะที่ที่นิยมปลูกกันแม้กระทั่งในมอนะที่แบบว่าใบแค่เนี้ยคือเก็บมาอันเนี้ยเขาใบเดียวปุ่มจบ คือใบมันใหญ่อ่ะ
ก็ ของพ่อแกเองก็จะปลูกแถวแกไม่ทำเป็นกลุ่มก้อนก็เหมือนที่ไปดูที่นั่น
เรา เราเห็นตั้งแต่
แกจะตั้งลำลั่งลำลำลำ
ตอนตอนเป็นวัยรุ่นใช่ไหมแม่ก็พาไปเก็บหม่อนใช่ไหมล่ะ
เออ
แล้วก็เขาเห็นทางโน้นก็มีใบหม่อนใหญ่แล้วเราทำไมต้องเก็บหม่อนเล็กกว่าจะเต็มกระสอบกว่าจะเต็มตะกร้าเขาก็เป็นความคิดตั้งแต่ตั้งแต่นั้น
ด้วยความเสียดายต้นเสียบอยู่นั่นแหละ
เพื่อ เพื่อแล้วถ้ามันเป็นทั้งหกต้น
มันหนา
แล้วเราก็เสียดายยี่มันขึ้นแล้วเนาะเราไม่ถอนออกหรอกนี่อย่างนี้ใช่
อ่าโอเค ประเด็นนี้ครับ เดี๋ยวเราต้องปรับวิธีใหม่หมดเลยว่า เพราะว่าแม่หงวนจะสอนเลยว่าไอ้ไอ้หลุมนึงเนี่ยจะเท่าไหร่ พอออกมาหนึ่งต้นจะตัดแต่งยังไงไอ้ตัดแต่งยังไงเนี่ยให้มันโผล่กี่กี่กิ่ง จะคือเราต้องปรับแบบนั้นทั้งหมดเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่อาหารสมบูรณ์หนอนไหมก็จะสมบูรณ์เห็นไหมหนอนไหมสมบูรณ์ จากอาหารจากวิธีการเลี้ยงเนี่ยมันต้องปรับทั้งกระบวนทัศน์ทั้งใหม่หมดเลยครับนั่นคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ดังนั้นสองสองแม่แม่สองพี่ๆเนี่ยเขาปรับเขาเขารับความรู้นี้ได้ปรับใช้ได้ต่อยอดได้เขาก็จะก็จะวิ่งนำหน้าเรา
ไม่พอบอกว่าหนอนไหมมันสมบูรณ์เมื่อกี้มันได้อาหารเต็มที่ก็เหมือนคนกินเยอะๆแล้วมันอ้วนเนาะพอมันอ้วนมันก็ชักใยแล้วมันได้เปลือกรังไหมเยอะมันได้เส้นไหมเยอะขึ้นไง
เห็นไหมครับท่าน
มันมันส่งต่อกันหมดเลย
ท่านคณบดีนี่
อ้วน
อุดมสม
อ้วน
สาวไม่หมด
ตัวใหญ่ เนี่ย มันได้น้อย จำนวนรังแต่ว่า เส้นมันเออรังมันใหญ่เห็นได้เส้นเยอะเห็นไหมครับเราใช้ทรัพยากรน้อยกว่าแต่ว่าได้ผลผลิตมากกว่า ครับ
แต่กำลัง แรงน้อยก็เลี้ยงเอาแผ่นเดียวเนาะ
สังเกตวันนี้วันนี้เรามาคุยเรามาคุยแค่ต้นน้ำนะเราไม่ดูไม่ได้คุยเรื่องแปรรูปนะคะ
แต่ว่าเราให้เขากินได้สมบูรณ์อะไรเงี้ยมันก็ได้เส้นไหมเยอะ มันไม่เป็นโรค
แต่ถ้าอยากได้ถ้ากลุ่มไหนที่อยากไปไกลถึงเรื่องแปรรูปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกอีกอีกอันนึงเนาะขายแค่ต้นน้ำนี่ก็มีกินแล้วอ่ะ พี่ไม่ต้องคำนวณไม่ต้องคำนึงถึงตลาดนะอีต้นน้ำเนี่ยพี่แค่โพสต์เข้าไปในกลุ่มเห็นไหมเขาถามซื้อขายพวกพี่ที่อยู่ในกลุ่มไลน์เอาแค่ขายกันเองอันเนี้ยก็ไม่ได้ขายไปข้างนอกเลยขายอยู่ในเนี้ยไม่น่ากักไว้เยอะแล้วนี่
ไม่พอขาย
ขายเออไม่พอขายก็คือทำยังไง คือเงินมันอยู่ต่อหน้าน่ะเหลือแต่ว่าเราลงมือแล้วก็เติมวิธีคิดไปนิดนึง แต่ถ้าเป็นเป็นพวกแบบนี้ค่ะก็เดี๋ยวเราเราเราก็มีคนเก่งผู้รู้มีปราชญ์ที่ไปอยู่เนาะได้ไปไปไปดูงานไปนู่นไปนี่ ก็นั่นแหละค่ะ
คือประเด็นครับขอโทษประเด็นคือเราไม่ได้พัฒนาทั้งทั้งกลุ่มหรอกเราเอาแกนนำแกนนำตัวเนี้ยคนเนี้ยก็จะไปพัฒนากลุ่มของเราต่อแล้วขยายความความเชี่ยวชาญไปแต่ละด้านกันเราต้องการนักคิด ที่จะต้องขับเคลื่อนกลุ่ม แบบนี้แบบที่สมนตรีพี่นิดเนี่ยแม่หงวนเนี่ยเขาจะเป็นนักคิดนักสังเกตเห็นไหมเราจะเริ่มเห็นว่าเหลืองไอ้อะไรนะสกลนครมันกรอบมันอร่อยแบบนี้นั่นคือวิธีการสังเกต ครับ
เดี๋ยวตอนนั้น